เว็บไซต์ AutoThailand ขอต้อนรับเข้าสู่การทดสอบ Honda CR-V ใหม่ รุ่นเครื่องยนต์เบนซินและดีเซล ขับเคลื่อน 4 ล้อ เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ทีมงาน AutoThailand ได้มีโอกาสมาทดลองขับ Honda CR-V ใหม่ ซึ่งเมื่อครั้งก่อนเปิดตัว เราได้มีโอกาสไปทดลองขับ Honda CR-V ใหม่รุ่นเครื่องยนต์ดีเซล ที่สนามช้างจังหวัดบุรีรัมย์แต่สำหรับในครั้งนี้เป็นการทดลองขับขี่ใช้งานจริงบนถนนกับ Honda CR-V ใหม่รุ่นท็อปขับเคลื่อน 4 ล้อ ทั้งรุ่นเครื่องยนต์เบนซินและเครื่องยนต์ดีเซล สมรรถนะจะเป็นอย่างไรบ้างนั้น ติดตามกันได้ครับ Honda CR-V ใหม่โฉมนี้ถือเป็นเจเนอเรชันที่ 5 ที่ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งภายนอกภายใน ห้องโดยสารของ Honda CR-V ใหม่ จะมาในรูปแบบของรถอเนกประสงค์แบบ 3 แถว 7 ที่นั่ง โดยสามารถพับเบาะแถวที่ 2 และแถวที่ 3 เพื่อเพิ่มพื้นที่การใช้งานได้อีก นอกจากนี้สำหรับรุ่นเครื่องยนต์ดีเซล ยังมีความพิเศษที่ระบบเกียร์จะมากันในแบบ Shift by Wire ที่จะไม่มีคันเกียร์ แต่จะเป็นแบบสวิตช์กดปุ่ม นอกจากออปชั่นอำนวยความสะดวกต่างๆ ที่มีมาให้แบบจัดเต็มแล้ว Honda CR-V ใหม่ ยังมาพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ แบบ EDPS ที่ทำงานโดยการเปลี่ยนการควบคุม ส่งกำลังไปยังล้อหลังด้วยระบบไฟฟ้า ตอบสนองการทำงานได้อย่างรวดเร็ว พร้อมให้แรงบิดที่ล้อหลังสูงขึ้น อีกทั้งเพิ่มความแม่นยำในการปรับแรงบิดทั้งล้อหน้าและล้อหลังให้สมดุลมากกว่าเดิม Honda CR-V ใหม่ มีเครื่องยนต์ให้เลือกด้วยกัน 2 แบบได้แก่ เครื่องยนต์ดีเซลขนาด 1.6 ลิตร iDTEC ดีเซลเทอร์โบ 4 สูบ ที่ให้กำลังสูงสุด 160 แรงม้าที่ 4,000 รอบ แรงบิดสูงสุด 350 นิวตันเมตรที่ 2,000 รอบ ส่งกำลังผ่านระบบเกียร์อัตโนมัติ 9 สปีดตัวใหม่ ส่วนบล็อกเครื่องยนต์อีกเครื่องจะเป็นเครื่องยนต์ 2.4 ลิตร iVTEC 4 สูบ 16 วาล์ว ให้กำลังสูงสุด 173 แรงม้าที่ 6,200 รอบ แรงบิดสูงสุด 224 นิวตันเมตรที่ 4,000 รอบ ส่งกำลังผ่านระบบเกียร์อัตโนมัติ CVT พร้อมรองรับพลังงานทางเลือก E85 ได้อีกด้วย ช่วงทดสอบ Honda CR-V ใหม่กับทีมงาน AutoThailand สำหรับการทดลองขับ Honda CR-V ใหม่ครั้งนี้ จัดขึ้นที่จังหวัดภูเก็ต โดยมีระยะทางในการขับขี่รวมกว่า 280 กิโลเมตร และก็ถือเป็นโอกาสดีที่เราจะได้ทดลองขับในทริปยาวๆ ทั้งไปและกลับ ซึ่งทำให้ได้เก็บข้อมูล รวมถึงความรู้สึกในการขับขี่ของทั้งสองรุ่น มาบอกเล่ากันต่อได้แบบเต็มๆ โดยในเที่ยวขาไปนั้น เราได้รถ Honda CR-V รุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อ เครื่องยนต์ดีเซล 1.6 ลิตร iDTEC ดีเซลเทอร์โบ ซึ่งเป็นครั้งแรกกับการขับขี่ในถนนหลวง หลังจากได้เคยทดสอบมาแล้วในสนามช้างจังหวัดบุรีรัมย์ เส้นทางในเที่ยวขาไปนั้น จะมีระยะทางประมาณ 140 กิโลเมตร เส้นทางจะมีทั้งทางตรง ทางโค้ง ทางขึ้นลงเขา รวมถึงผ่านแหล่งชุมชน และตลอดทางยังเจอกับสภาพฝนตก โดยความรู้สึกในการขับขี่นั้น พวงมาลัยของรุ่นดีเซลนี้จะให้น้ำหนักตึงมือดี การควบคุมทำได้แม่นยำจากระบบพวงมาลัยไฟฟ้าแบบ EPS โดยสามารถปรับน้ำหนักของพวงมาลัยได้ตามรอบความเร็ว ในเรื่องของการเก็บเสียงในห้องโดยสารนั้นถือว่า Honda CR-V ใหม่ทำได้ค่อนข้างดีสำหรับเสียงลมจะพอได้ยินในช่วงความเร็วเกินกว่า 120 กิโลเมตร ส่วนเสียงของเครื่องยนต์ดีเซลนั้น ถ้าขับขี่เดินคันเร่งกันแบบทั่วไปความเร็วปกติ เสียงที่ได้ยินเข้ามาในห้องโดยสารจะไม่ต่างอะไรมากนักกับเครื่องยนต์เบนซิน จะได้ยินเสียงชัดเจนก็ตอนช่วงที่เรา kick down หรือลากรอบสูง แต่ก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจสำหรับเรื่องการตกแต่งภายในห้องโดยสารของ Honda CR-V ใหม่ ก็ถือว่าทำได้เรียบร้อยดี ออปชั่นต่างๆ มีมาแบบครบครัน แต่จะมีตรงส่วนของวัสดุคอนโซลเกียร์ที่ดูไม่ค่อยลงตัวนัก ถ้าเปลี่ยนเป็นวัสดุแบบสีดำผิวมัน หรือลายไม้ก็น่าจะดูสวยงามลงตัวกว่าการเป็นพลาสติกสีดำธรรมดา ส่วนในเบาะนั่งแถวที่ 3 นั้น เท่าที่เราได้ลองให้พี่ที่ร่วมเดินทางกับเรา ที่ตัวค่อนข้างเล็กไปทดลองนั่ง ด้วยการปรับเบาะแถวที่ 2 เลื่อนมาขึ้นหน้าพอประมาณ ก็สามารถนั่งโดยสารได้ แต่จะมีพื้นที่วางขาค่อนข้างจำกัด ซึ่งไม่น่าจะเหมาะกับคนรูปร่างใหญ่ เอาเป็นว่าให้เป็นที่นั่งสำหรับเด็กเล็กจะเหมาะกว่า หรือไม่ก็ใช้สำหรับวางของ หรือจะพับเพิ่มพื้นที่ใช้งาน ก็จะให้ความสะดวกกว่าสำหรับในการขับขี่นั้น ด้านพละกำลังเครื่องยนต์ของเครื่องยนต์ดีเซล 1.6 ลิตร ที่หลายคนอาจบอกว่ามันมีขนาดเล็กเกินไป แต่พละกำลัง 160 แรงม้า กับแรงบิด 350 นิวตัน พร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติ 9 สปีดใหม่ สามารถให้การขับขี่ที่น่าพอใจ ถึงแม้อัตราเร่งจะไม่ได้ดึงกันหลังติดเบาะ แต่ก็เพียงพอกับการใช้งานอย่างแน่นอน การส่งกำลังของเกียร์ลูกใหม่ ถือเป็นจุดเด่นที่ให้ความเรียบเนียนต่อเนื่อง หรือจะว่าง่ายๆก็คืออารมณ์เดียวกับรถยุโรปกันเลยทีเดียว อีกระบบที่น่าประทับใจใน Honda CR-V ใหม่ก็คือ ระบบช่วงล่างกับระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ All Wheel Drive ที่ในการขับขี่ทดลองครั้งนี้ จะได้ผ่านเส้นทางทั้งเส้นทางโค้ง ทางขึ้นลงเขาที่สำคัญมีฝนตกเกือบตลอดทางทำให้ได้ทดลองประสิทธิภาพของ 2 ระบบนี้ใน Honda CR-V ใหม่ ที่ให้สมรรถนะที่มั่นใจ โดยในช่วงที่ขับขี่โยนเข้าโค้ง จะให้ความรู้สึกถึงความหนึบของช่วงล่าง และจากการสอบถามวิศวกรชาวญี่ปุ่นได้รับคำตอบว่า ช่วงล่างของ Honda CR-V ใหม่ รุ่นเครื่องยนต์ดีเซลนี้ ได้รับการปรับเซตค่าสปริงและโช้คให้ต่างจากรุ่นเครื่องยนต์เบนซิน เพื่อให้สามารถรองรับน้ำหนักตัวรถที่มากกว่า 60-70 โล ได้อย่างมีประสิทธิภาพ จากการที่เราได้ขับขี่ Honda CR-V ใหม่ รุ่นเครื่องยนต์ดีเซล และได้ลองใช้เครื่องมือวัด Performance Box ในการจับอัตราเร่ง 0-60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สามารถทำได้ที่ 5.5 วินาที ส่วน 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั้นทำได้ที่ 11.7 วินาที และเมื่อจบการเดินทางในช่วงขาไปนั้น อัตราความสิ้นเปลืองที่อ่านจากหน้าจอแสดงข้อมูล สามารถทำได้ที่ 15 กิโลลิตร กับความเร็วใช้งานส่วนใหญ่ เท่าที่เราสังเกตจะไม่เกิน 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมง กับสภาพเส้นทางที่มีฝนตกตลอดเส้นทาง หลังจากถึงจุดแวะพัก รับประทานอาหารกันเรียบร้อยแล้ว ทีมงาน AutoThailand ได้เปลี่ยนรถมาทดสอบในรุ่นเครื่องยนต์เบนซิน 2.4 iVTEC ขับเคลื่อน 4 ล้อ All Wheel Drive กับระบบเกียร์ CVT หรือพูดง่ายๆก็คือ เป็นเครื่องยนต์และเกียร์ตัวเดิมกับ CR-V รุ่นก่อนหน้า โดยระยะทางในช่วงขากลับถึงโรงแรมที่พักนี้จะอยู่ที่ 136 กิโลเมตรสำหรับรูปโฉมทั้งภายนอกภายในโดยรวมแล้ว ก็ยังมีความใกล้เคียงกับรุ่นเครื่องยนต์ดีเซล จุดแตกต่างชัดเจนจะอยู่ที่คอนโซลเกียร์จะเป็นแบบมีคันเกียร์ เบาะนั่ง 3 แถวจากที่นั่ง และระบบเปิดปิดฝากระโปรงหลังแบบอัตโนมัติก็มีมาให้เช่นกันสำหรับความรู้สึกในการขับขี่รุ่นเครื่องยนต์เบนซินนั้น สิ่งแรกที่รู้สึกได้ก็คือพวงมาลัยมีน้ำหนักเบากว่า ไวกว่ารุ่นดีเซล แต่ก็ยังสามารถขับขี่ควบคุมได้ง่าย ตรงนี้น่าจะเหมาะกับการขับขี่ของคุณผู้หญิง ส่วนในเรื่องของพละกำลังเครื่องยนต์เบนซินนั้น ก็สามารถตอบสนองได้ตามสั่งในสไตล์ระบบเกียร์ CVT ที่จะมีความนุ่มนวลและเมื่อเรา kick down รอบเครื่องยนต์ก็จะกวาดขึ้นสูง อัตราเร่งก็จะตอบสนองตามมา พร้อมกับเสียงเครื่องยนต์ที่ดังไม่แพ้รุ่นเครื่องยนต์ดีเซล แต่ถ้าขับขี่ปกติก็จะมีความเงียบกว่าเล็กน้อยสำหรับความรู้สึกของช่วงล่างกับรุ่นเครื่องยนต์เบนซิน จะถูกปรับเซตมาในทางหนึบ แต่จะเน้นไปทางนุ่มนวลกว่ารุ่นเครื่องยนต์ดีเซลแบบรู้สึกได้ทำให้ช่วงที่ขับขี่เข้าโค้งด้วยความเร็วสูง ก็พอสัมผัสถึงความรู้สึกเกาะหนึบที่แตกต่างแบบสัมผัสได้ ว่ารุ่นเครื่องยนต์ดีเซลนั้นจะหนักแน่นกว่า และเช่นเคย เราได้หาโอกาสใช้เครื่องมือ Performance Box ในการจับอัตราเร่ง 0-60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ที่รุ่นเครื่องยนต์เบนซินสามารถทำได้ที่ 5.5 วินาที 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ที่ 11.2 วินาที ส่วนตัวเลขอัตราความสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงนั้น อ่านจากหน้าจอข้อมูลทำได้ 12 กิโลลิตร กับความเร็วใช้งานส่วนใหญ่ในเที่ยวขากลับ ก็ยังคงไม่เกิน 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมง กับสภาพที่มีฝนตกตลอดทางเช่นกัน ทีมงาน AutoThailand ขอสรุปแบบนี้ จากการได้ทดลองขับ Honda CR-V ใหม่ ทั้งรุ่นเครื่องยนต์เบนซิน และเครื่องยนต์ดีเซล แบบขับเคลื่อน 4 ล้อ All Wheel Drive ทั้งคู่ โดยส่วนตัวต้องบอกว่าชอบไปทางรุ่นเครื่องยนต์ดีเซลมากกว่า ทั้งพละกำลังที่อาจจะไม่ได้แรงอย่างที่ใครคาดหวัง แต่ยืนยันตรงนี้ได้เลยว่าเหลือเฟือกับการใช้งานทั่วไปอย่างแน่นอน การตอบสนองอัตราเร่งทำได้ตามสั่ง ช่วงล่างเกาะหนึบได้ทุกเส้นทาง ซึ่งตามธรรมชาติของเครื่องยนต์ดีเซล ก็จะมีความทนทาน และให้อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงที่ดีกว่า แต่สำหรับ Honda CR-V รุ่นเครื่องยนต์เบนซิน ก็จะเป็นทางเลือกกับค่าตัวที่ถูกกว่า ได้ออปชั่นเท่ากัน การขับขี่ใช้งานนั้นเป็นแบบนิ่มนวลขับขี่ง่าย น่าจะเหมาะกับคุณผู้หญิง อัตราเร่งก็ไม่ได้เป็นรองรุ่นเครื่องยนต์ดีเซล จะด้อยกว่าก็เพียงอัตราความสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงที่ทำได้น้อยกว่า เอาเป็นว่าแนะนำให้ทดลองไปขับด้วยตัวคุณเอง เพราะว่าเราอาจจะมีสไตล์การขับขี่ที่ไม่เหมือนกันครับ